ฮัลโหลทุกคน กลับมาเจอกันกับ SpeedBuild อีกแล้ว ซึ่งบ้านในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาสร้างกันก็คือบ้านที่มีความเป็นบ้านโมเดิร์นแล้วก็มากันในธีมสีเขียวมิ้นท์นั่นเอง คือความจริงอะเราก็จะสารภาพนะว่าบ้านหลังเนี้ยมันคือบ้านที่เราตั้งใจสร้างให้กับ Not So Berry Challenge ของเรา ในรุ่นแรกนะคะเขาจะเป็นธีมสีมิ้นท์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจให้เป็นบ้านหลังลงจบในรุ่นแรกของเรา ก็ใกล้ความจริงแล้วที่จริงก็ยังเล่นไม่จบในรุ่นที่1นะ แต่ว่าเขาใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว ขาดอีกแค่1 mission เท่านั้นก็คือ mission ที่ต้องสำเร็จในหน้าที่การงาน ซึ่งตอนนี้ก็บอกเลยว่าสนุกมากๆ แต่เราอยากจะพัก Not So Berry เอาไว้ก่อน เพราะว่า ช่วงที่เกมเขากำลังจะมีภาคใหม่เนี่ย มันค่อนข้าง bug แล้ว Not So Berry มันเป็นอะไรที่มันต้องเล่นเป็นแบบ save file ที่มันค่อนข้างยาวนานเล่นไป 10 รุ่นนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็คือ เราเจอ bug เยอะมากอะเรากลัวว่า ถ้าในอนาคตอะมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับการที่เราเจอ bug เยอะๆ หรือว่าเรากลัว save file นี้มันจะมีปัญหาไง เราก็เลยอยากจะมาเน้นคอนเทนต์เกี่ยวกับการสร้างโดยเฉพาะเลยสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็จะลงคลิปสร้างกันจุกๆไปเลย โอเคค่ะ แล้วบ้านหลังนี้เนาะเราก็อยากจะทำให้เขามีความโมเดิร์นสักนิดนึง แล้วก็ ที่จริงมันผิดแผนตั้งแต่ตอนจับน้องบลูมาเขามาลงที่พื้นที่ตรงนี้แล้วอะคือบ้านอะหลังลงจบเราอยากทำให้แบบมันยิ่งใหญ่อลังการ แต่ด้วยความที่พื้นที่นะตรงเนี้ยเขา20 30คูณ20 เท่านั้นทุกคน เพราะฉะนั้น มันก็ไม่สามารถที่จะอลังการเวอร์วังอะไรได้มาก เพราะว่า ในตัวที่เป็น character ของ Not So Berry เนาะใน gen แรกเนี่ย เขาจะมีความติดหรูติด glam มีความหรูหรา luxu ลักใจอะไรแบบเนี้ย มันก็เลย <laughs> เรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อย luxu สำหรับเราสักเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ให้มันออกมาดูแบบ ดูมีความติดหรูติด glam อะไรแบบเนี้ยเนาะ ที่จริงเนี่ยเราอยากสร้างสระว่ายน้ำให้เขาด้วยแต่ใครเห็นไหมว่าสระว่ายน้ำข้างหลังก็คือมีได้แค่จุ่มเดียว เพราะว่าอันเนี้ยเราสร้างเต็มพื้นที่เลยนะทุกคน เต็มแบบไม่รู้จะต้องแบบ ขยายไปทางไหนแล้ว <laughs> มันเต็มหมดแล้ว แต่ก็อยากมีสระว่ายน้ำให้เขาจริงๆ ก็ใส่ไปได้แบบ จุ่มเล็กๆ <laughs> พื้นที่เล็กๆเท่านั้นเลยอย่างที่เห็นกันไป โอเค ตอนนี้เราก็พูดจนเราไปตกแต่ง exterior มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าเรียกว่าตกแต่งค่ะ เหมือนเดิมเลย เรียกว่าเป็นการถมต้นไม้ดอกไม้ทุกอย่างเข้าไป แล้วก็มีการเรียงหินเนาะ เป็นทางเข้าบ้านให้มันมีความแปลกตาสักนิดนึง ไม่รู้ว่าจะจัดยังไงให้มันดูติดแกรม ก็เลยจัดไปแบบนี้เพราะว่าพื้นที่เขาก็เป็นพื้นที่ที่มันอยู่บนหุบเขาด้วยใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดจัดอะไรเยอะอย่างเงี้ยเรากลัวว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากับพื้นที่เขาสักเท่าไหร่ แล้วก็ตรงสระว่ายน้ำนะคะอย่างที่เห็นกันไปนิดนิดหนึ่งก็คือว่า ถึงสระว่ายน้ำจะเป็นอันเล็กอันจิ๋วแบบนั้นนะทุกคน แต่มีอะไรบ้านหลังนี้มี waterfall นะจ๊ะ มีกำแพงที่เป็นเหมือนกับน้ำตกน้ำพุไหลลงมานี่เป็นไงทุกคน มันก็ดูหรูดู glam ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ข้างๆเนี่ยตรงหลังบ้านก็จะเป็นพื้นที่ของสตูดิโอของคุณพ่อนะคะ เป็น greenhouse อะไรแบบนี้ ส่วนชั้นใต้ดินเนี่ยเราก็จะจัดให้เป็นพื้นที่ทำงานนะคะ เป็น lab ของคุณบลูมาหรือว่าตัวที่เป็น main character ใน Not So Berry ของเรา นี่ก็จะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้คือเราตั้งใจว่าเราจะไปใส่ของใน gameplay เขา เพราะเราจำไม่ได้ว่าเขาได้ของอะไรมาบ้างที่มาจากหน้าที่การงานของเขาเนาะ เพราะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ มันก็จะได้พวกของที่มาจากหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ตัวบ้านกันแล้ว ซึ่งตัวบ้านเนี่ยเราได้ทำการจัด floor plan ไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเลย ณ ตอนนี้ก็คือทำการปูพื้นอยู่ แต่ปูแบบเดิมก็คือทำไมมันธรรมดาเกินไป ก็เลยชอบความลำบากค่ะ ชอบการจัดเรียงอะไรแบบนี้ <laughs> ก็เลยทำการสานพื้นด้วยมือของเราเอง ไม่ต้องใช้แบบพื้นสานหรืออะไร เรียงเองไปเลยจ้า ณ ตอนนี้นะคะเราก็มาทำ partition คือในส่วนที่เขาเป็นซอกของบันไดอะ เราอยากทำให้เขามี space มีพื้นที่เหมือนกับให้มันมีการแบ่งกั้นพื้นที่นิดนึง แต่ว่าเราไม่อยากตีกำแพงปิดให้เขาดูทึบๆจนเกินไป เราก็เลยเอาระแนงไม้ของ Eco Lifestyle เนี่ยนะคะ มาเรียงเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการแบ่งพื้นที่เหมือนกันเลย ไม่ได้มีอะไรมากมาย แล้วก็ทาผนัง ทั้งหมดเป็นสีฟ้าไปก่อนเป็นสีเขียวมินท์อะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือทำอะไรจัดจากห้องครัวก่อนเลย เหมือนเดิมที่เราชอบทำนะคะ แล้วก็ ซึ่งเคาน์เตอร์อันเนี้ยทุกคนดูดีๆนะ มันคือเคาน์เตอร์ที่เป็นเคาน์เตอร์ใหม่ของ base game เป็นไง เฮ้ยมันน่ารักมากเลยทุกคนจริงๆ ตอนแรกเราใช้เป็นของบ้านหลังเก่าของน้องบลูมานะ เราใช้เป็นของ Home Chef แต่อันเนี้ยแบบ เราเห่อทุกคนบอกเลย นี่มาพร้อมกับเคาน์เตอร์บาร์ที่เข้าเซตกันน่ารักสุดๆ อ่ะ แล้วก็ทำการใส่เก้าอี้ทานข้าวให้เขานะคะ เพราะว่าเก้าอี้อันเก่าเนี่ย เราใส่เป็นเก้าอี้4ที่นั่ง แต่ว่าด้วยความที่มันมีงานจัดเลี้ยงปาร์ตี้ที่บ้านค่อนข้างบ่อย แล้วก็ มีคนมาสังสรรค์กันค่อนข้างเยอะ เราก็เลยทำเป็นโต๊ะยาวไปเลย แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้ใส่ของตกแต่งที่ผนังเยอะอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะเว้นสเปซเอาไว้ เพราะว่า ตอนที่เราเล่นเกมอะที่เราเล่น gameplay นะคะ เรามีรูปถ่ายเยอะมากเลยทุกคน เรามีรูปถ่ายที่เป็นรูปถ่ายของครอบครัวเยอะมากๆ เพราะว่าการที่มันเล่นเป็น legacy อะไรแบบเนี้ย แล้วมันมีรูปของรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆอะ มัน อบอุ่นหัวใจ มันใจฟู มันอิ่มเอมหัวใจมากๆเลย เราก็เลยจะเว้นพื้นที่บางส่วนนะคะ เพื่อที่จะติดพวกรูปภาพหรือว่าพวกแบบประกาศนียบัตรต่างๆ ที่ gameplay ของเราอะน้องซิมของเราเขาได้มาจากหน้าที่การงานหรือว่าจาก quest อะไรต่างๆ อะไรแบบนี้เนาะ เราก็อยากจะเว้นพื้นที่ไว้ให้เขาสักนิดนึง ซึ่งในตัวบ้านตัวนี้นะคะ เราก็ พยายามอย่างเต็มที่เราให้มันแบบ glam อะแต่เรารู้สึกมันยัง glam ไม่สุด มันดูเป็นความแบบ เป็นบ้านที่มีความ family มีความแบบ ครอบครัวทุกคนบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าไม่รู้ว่าจะเรียกสไตล์นี้ว่าอะไร แต่ว่าแบบด้วย character ของ gen แรกอะนะคะ เขาก็จะมีความรักครอบครัวอยู่พอสมควรเลยนะ เขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดู challenge เนี้ยของเราหรือว่าของคนอื่นหรือยังไม่เคยรู้จัก Not So Berry มาก่อนเนี่ย อยากให้ลองไปดูกันมากๆเลยนะ เราว่ามันสนุกแบบ มันมีอะไรให้ทำเยอะอะทุกคน เล่นมาทุก EP เนี่ย คอนเทนต์วิ่งเข้าหาทุก EP เลย ไม่มี EP ไหนไม่มีเรื่องวิ่งเข้าหาเลย พูดจริงๆ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายเล่นเกมแล้วยังไม่เคยลองเล่น challenge เนี่ย อยากให้แนะนำให้ลองเล่นกันมากๆเลย โอเค ก็พูดไปเรื่อย ก็จะหมดลมอยู่แล้ว พูดไปจะหมดลมไปนะคะ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะคะ ที่เราจะสร้างเอาไว้ให้กับคุณบลูมาของเรา คือเห็นว่ามันจิ๋วใช่ไหมทุกคน แต่มันเป็นห้องทำงานหลอกไง มันเป็นห้องหลอกๆเฉยๆ ห้องจริงๆของเราก็จะอยู่ชั้นใต้ดิน ซึ่ง เจ้าประตูตัวที่จะไปห้องใต้ดินน่ะ เราจะล็อกเอาไว้ให้น้องบลูมาคนเดียว คือแม้แต่คนในครอบครัว เราก็คิดว่าไม่ควรจะลงมาในแลบนะ แลบนี้ควรจะเป็นแค่ของ น้องบลูมาคนเดียวเท่านั้น หรือว่าใครที่กำลังเล่น challenge นี้อยู่แล้วก็ ไม่ถนัดในการสร้างบ้าน อยากน้องซิมของตัวเองมีบ้านที่มีห้องแลบห้องทดลองอะไรแบบเนี้ย ก็สามารถโหลดของเราไปเล่นได้เลยนะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงชั้น2กันแล้ว ซึ่งชั้น2เนี่ยก็จะเป็น ห้องนอน ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มทำจากห้องนอนของลูกสาวของเรา คือเราอะตั้งใจตอนแรกนะที่เริ่มเล่น เราตั้งใจจะมีลูก2คนอยู่แล้ว แต่ก็คือทำไมเอ่ย ท้องหนึ่งครั้งได้แฝดทุกคน แฝดแล้วก็คือเลิกไม่มีลูกอีกแล้ว ไม่ให้น้องบลูมามีลูกอีกแล้ว เหนื่อยมากทุกคน ถ้าเกิดใครมีภาค Growing Together นะ แล้วก็มีแฝดทุกคนจะรู้ว่าแบบ มันป่วงมากๆเลยอะ แล้วเราเล่น gameplay แบบที่ไม่ได้ใช้สูตร ไม่ได้แบบมี mod ไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ มันเล่นยากเล่นเหนื่อยเล่นลำบาก ถ้าเกิดใครชอบความลำบากเนี่ย เราคิดว่าการมีลูกแฝดตอบโจทย์แน่นอน ตอนนี้เราก็มาทำห้องแค่ให้กับลูกสาวของเราก่อนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับห้องวัยทีนเนาะ ที่มีความเป็นคุณหนูสักนิดนึง ของต่างๆเนี่ยก็จะมีความติดหรูติดแกรมอีกสักเล็กน้อย ต้องเป็นของที่ดีที่สุดเนาะ มีความแบบของเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งเขาก็จะมี2ห้องแล้ว 2ห้องเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นลูกแฝดไง ก็เลยก๊อปปี้เลย เราจะก๊อปปี้ไปวาง <laughs> ไม่มีการสร้างใหม่คิดใหม่ใดๆทั้งนั้น เดี๋ยวกลัวลูกน้อยใจไง ก็เลย <laughs> ต้องสร้างให้มันเหมือนกัน เป็นข้ออ้างอะทุกคน เป็นข้ออ้างมากๆเลย ณ ตอนนี้เราก็ทำเป็นห้องน้ำรวมอยู่นะ ซึ่งที่จริงห้องน้ำเนี่ยจะมีทั้งหมด3ห้อง ก็คือห้องน้ำด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องที่อยู่กับ ตรงพื้นที่ซักล้าง ล้างผ้า <laughs> ซักผ้าอะไรแบบเนี้ย ก็จะมี shower box 1อัน ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะมีทั้ง shower box ที่เรา DIY แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมี ห้องน้ำในห้องนอน master bedroom ก็คือห้องนอนของน้องบลูมาหรือว่าห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง ห้องน้ำก็คือพื้นที่ ใหญ่สุดๆ คือกะว่า ให้เข้ามา2คนได้เลย แต่ถามว่าความจริงการเล่น gameplay เนี่ย มันไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้พร้อมกัน2คนอยู่แล้ว ก็สร้างให้ใหญ่ๆไปอย่างนั้น อยากให้มันดูอลังกีอลังการเท่านั้นเอง ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาสู่ Master Bedroom กันแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ก็จะจัดให้แบบ มันดูมีความเป็นห้องของผู้ใหญ่ขึ้นมาสักนิดนึง ก็จะใส่พวก coat rack เข้าไปสักเล็กน้อย DIY เป็นเหมือนกับ ตู้เสื้อผ้า built-in ไหม ก็ไม่เชิงว่าตู้เสื้อผ้าหรอก ก็แบบอารมณ์เป็นตู้ built-in ต่างๆนะคะ แล้วก็จะใส่ทีวีเข้าไปด้วย เพื่อเพิ่มความส่วนตัวให้กับคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง เผื่อแบบ อยากจะมีอะไรแบบสวีทวิดวิวกัน2คนเนาะ เพราะว่าลูกๆตอนนี้ก็โตเป็นสาวโตเป็นวัยทีนกันหมดแล้ว <laughs> คือพูดมาเป็นตุเป็นตาไม่ได้คิดเลยว่าคนที่ไม่ได้ดู จะรู้เรื่องกับเราไหม ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องก็สามารถไปตาม Not Strawberry ของเราได้เลย นี่โฆษณาขายของไปอีกหนึ่ง ถ้าเกิดแบบใครแบบอยากฟังอะไรเพลินๆเนาะที่แบบไม่ใช่การพูดแล้วก็เป็นเสียงสร้างอะไรแบบเนี้ย <laughs> อยากฟังเสียงอะไรที่แบบ มีความไวป่วงมีความแบบกรี๊ดกราดหรือว่ามีความตกใจอะไรเงี้ยก็สามารถไปฟัง Not So Berry กันต่อได้เลยค่ะ โอเคตอนนี้ก็มา DIY ไฟตรงหัวเตียงกันสักนิดนึง ให้มันดูมีความแบบมีความแกรมแล้วก็แปลกตาขึ้นมาสักหน่อยส่วนหัวเตียงเนี่ยเดี๋ยวณ gameplay ที่เราเล่นนะเราจะเอารูปครอบครัวมาติดอันนี้ก็ ติดไปก่อนเป็น guideline เนาะให้มันกำแพงมันดูไม่โล่งจนเกินไปแล้วก็จะมาใส่เป็นเหมือนกับโต๊ะเครื่องแป้งนะคะเพราะว่า โต๊ะทำงานเนี่ยเราใส่ไว้ให้เขาในห้องทำงานแล้วเราไม่อยากให้น้องซิมติดคอมอ่ะทุกคนไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันมั้ยแต่เราไม่ชอบให้น้องซิมติดคอม ทุกคนอันเนี้ยกรอบรูปอันเนี้ยเราได้มาจากภาค Life and Death นะซึ่ง เราจำไม่ได้ว่าเรากด pre-order หรือเปล่ามันต้องได้เฉพาะคนที่ pre-order ใช่ไหมแต่จำได้ว่า ไม่ได้ซื้อแบบ pre-order แต่มันมาได้ไงไม่รู้ทุกคนงงมาก หรือว่าเรา pre-order ไปก็ไม่รู้ โอเคส่วนตอนนี้นะคะเราก็มาตกแต่ง outdoor กันเล็กน้อยมาเพิ่ม activity ให้กับครอบครัวครอบครัวนี้นะคะก็จะเป็นการช่วยในเรื่องการเล่น gameplay ของเราทั้งเป็นเบาะ meditate หรือว่าจะเป็นพวกยิมออกกำลังกายเป็นลู่วิ่งหรือว่าจะเป็นพวกเจียคริสตัลอะไรแบบนี้นะคะหวังว่าจะชอบกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ยังไงเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะหรือจะกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราก็ได้เช่นกันแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย